สถานการณ์พรรคเพื่อไทยในวันที่ไม่มีนายใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังมีคุณหญิงอ้อคอยให้กำลังใจบอกสู้ๆ แต่สำหรับพรรคภูมิใจไทยวันนี้เขาบอกไปต่อไม่รอแล้วนะ แต่งตัวจัดทัพเตรียมพร้อมลงสนามเลือกตั้งค่ะ แน่นอนว่าความหวังของภูมิใจไทยคืออยากจะผงาดกลายเป็นพรรคขนาดใหญ่ แล้วไม่ต้องง้อเพื่อไทยในการร่วมรัฐบาลครั้งหน้า ชวนวิเคราะห์กันต่อในลึกกว่าข่าวค่ะ พรรคภูมิใจไทยวันนี้บอกเลยว่านี่เป็นจังหวะลูกรักพระเจ้านะคะ 4 เดือนนี้โอกาสมาและได้ปล่อยของได้หาเสียงทำงานพื้นที่เพิ่มคะแนนนิยม หวังจะได้ตีตั๋ว 4 ปีเข้าทำเนียบแบบอยู่กันยาวๆไปเลย ลึกกว่าข่าววันนี้จะชวนมาวิเคราะห์กลยุทธ์การจัดทัพวางคนของค่ายสีน้ำเงินนะคะ เห็นแล้วยอมรับเลยว่านี่เหนือชั้นและมองเกมการเมืองแบบยาวๆจริงๆวิเคราะห์จากเอกสารการแบ่งงานแบ่งโซนพื้นที่การทำงานของรองนายกและรัฐมนตรี บอกเลยว่าภาพของแต่ละท่านเนี่ยชัดเจนมากๆ เอาให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเช่นรองนายกพิพัฒน์ รองนายกพิพัฒน์นอกจากคุมกระทรวงคมนาคมเกรด Triple A บวกซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรแล้วเนี่ยนะคะยังให้ท่านกำกับดูแลพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยซึ่งตำแหน่งในพรรคภูมิใจไทยของท่านก็คือแม่ทัพสนามเลือกตั้งในภาคใต้ สานต่อโครงการ Land Bridge หวังเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจภาคใต้ เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันสอดคล้องชัดเจนไปหมด เวลาไปหาเสียงไปทำพื้นที่เนี่ยมันหาเสียงง่าย ดังนั้นสสบ้านใหญ่ในภาคใต้ถ้ากำลังลังเล เอ๊ะอยากย้ายพรรคจะไปไหนดีนะ ก็ไม่ต้องเดานะคะว่าเขาไปไหนแล้วหาเสียงง่ายกว่า อีกพื้นที่สำคัญไม่พ้นภาคอีสานนะคะ พื้นที่นี้มอบหมายให้รองนายกโสพลสารัมนักการเมืองเก๋าเกมจากบุรีรัมย์ดูทั้งหมดทั้งพื้นที่ภาคอีสานกันไปเลย ซึ่งคอการเมืองประเมินค่ะว่าให้จับตาบ้านใหญ่นามสกุลดังจากพรรคเพื่อไทยให้ดี ปลายปีนี้หรือจะเป็นต้นปีหน้าอาจจะมีการย้ายค่ายเกิดขึ้น ซึ่งตัวแปรสำคัญเห็นจะเป็นบ้านใหญ่แป้งมันนามสกุลหวังสุภกิจโกศล เพราะบ้านใหญ่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเนี่ยมีสสมากถึง 12 คนค่ะ ส่วนรองนายกสุชาติชมกลิ่นดูภาคตะวันออกนี่ก็ภาพชัด คุมชลบุรีมาก่อนมีเครือข่ายสสในกลุ่มโซนตะวันออกนะคะ ซึ่งก็ประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าเลือกตั้งรอบหน้าย้ายไปซบพรรคภูมิใจไทยแน่นอนขณะที่จุดอ่อนของพรรคภูมิใจไทยเห็นจะเป็นเขตเมืองจังหวัดในปริมณฑลนะคะ ก็เลือกที่จะกลบจุดอ่อนด้วยการให้รองนายกเอกนิติ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจรัฐบาลชุดใหม่นี้ ซึ่งท่านก็มีภาพลักษณ์ความเป็นอดีตข้าราชการมือสะอาด เป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย มาดูแลกลุ่มจังหวัดภาคกลาง ปริมณฑลนนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม และสมุทรปราการ ส่วนท่านนายกอนุทินเองนะคะท่านคุมมหาดไทยค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบในสนามเลือกตั้งนะเพราะว่าสามารถคุมกลไกการเลือกตั้งได้ถือว่ามีแต้มต่อประกอบกับเหตุปัจจัยที่ท่านสั่งสมมาก่อนหน้านี้สมัยเป็นหมอหนูคุมสาธารณสุขใช่ไหมคะก็จะมีอสม Connection ซึ่งอสมเนี่ยใกล้ชิดประชาชนถึงขนาดที่ว่าเดินไปเคาะประตูบ้านแต่ละหลังได้เลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบนะคะและแถมด้วยอำนาจนายกยุบสภาเมื่อไหร่ก็ได้โอเคอาจจะยุบ4เดือนตามสัญญาแต่ถ้าจังหวะได้เปรียบมันมาเร็วกว่านั้นน่ะท่านก็อาจจะเลือกใช้ได้ตามต้องการค่ะดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะต้านทานภูมิใจไทยที่โตวันโตคืนได้อย่างไรประเด็นนี้น่าสนใจนะคะอย่างเกมสภาวันนี้ได้เปรียบก็ตรงที่ไม่ว่าจะประธานสภารองประธานสภาอีก2คนก็อยู่ฝั่งพรรคเพื่อไทย จะเดินเกมฟาดส้มล้มน้ำเงินยังไง FC เนี่ยเขาหวังนะคะว่าอยากจะเห็นการเมืองสร้างสรรค์ในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเห็นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยออกมาโพสต์ใน X ชี้แจงกรณีที่ฝั่งน้ำเงินเนี่ยเขากล่าวหาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยทำสภาล่มทั้งที่ก็มีวาระพิจารณาพรบอากาศสะอาดของเพื่อไทยเป็นคนเสนอเองก็ล่มเองคุณจุลพันธ์บอกนะคะว่าสภาเนี่ยมีมติร่วมกันนี่ว่าจะเลื่อนร่างกฎหมายฉบับนี้ไปเป็นสัปดาห์หน้าเพื่อเปิดทางให้หารือปัญหาเร่งด่วนอะไรล่ะที่เร่งด่วนเรื่องถนนสามเสนที่เชื่อมโยงบริษัทที่เกี่ยวข้องกับนายกหรือไม่โอ้โหนี่ก็แซ่บนะคะดังนั้นสัปดาห์หน้าต้องติดตามใกล้ชิดค่ะ ว่ากันตามตรงนะคะค่ายสีน้ำเงินก็ยังมีคดีที่เป็นจุดอ่อนเขากระโดงอาจจะบอกได้ว่า4เดือนนี้พักไว้ก่อนก็ได้นะคะเพราะกรมที่ดินเคยออกเอกสารชี้แจงแล้วว่าเรื่องเขากระโดงเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการทำคำชี้แจงสู้คดีในศาลปกครองกลางที่การรถไฟเนี่ยฟ้องมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะอีกนานนะคะส่วนกรณีคุณอนุทินเองสมัยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยตอนที่เป็นท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะก็ถูกร้องว่าใช้อำนาจขออนุญาตใช้ถนนสาธารณะเป็นรันเวย์สนามบินส่วนตัว ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับคำร้องค่ะแต่เหตุผลที่ไม่รับเนี่ยเป็นเพราะคนร้องร้องผิดวิธีคือถ้าเราเป็นประชาชนคนทั่วไปเนี่ยไปร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ค่ะทีนี้ที่จะเหลือที่สังคมสนใจและจับจ้องมากที่สุดเห็นจะเป็นคดีหัวสวคดีนี้นะคะอยู่ในมือของกกต.และ DSI เขาแบ่งงานกันทำตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีนายกฝ่ายกฎหมายที่ชื่ออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ซึ่งหมวกอีกใบของท่านเป็นอะไรคะ เป็นประธานกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าก็ถือเป็นอีกท่านที่เป็นมือกฎหมายชั้นครู ท่านนึกภาพให้ออกเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับอดีตรองนายกวิษณุเครืองาม สมัยรัฐบาลลุงตู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นฝ่ายค้านอิสระถ้าคิดจะสู้บอกเลยว่าต้องไปทำการบ้านเตรียมตัวมาให้ดี สำหรับพรรคเพื่อไทยในวันที่ไม่มีคุณทักษิณชินวัตรคอยชี้แนะนะคะก็ต้องเร่งแก้เกมเรื่องภาพลักษณ์ฝ่ายตรวจสอบที่สร้างสรรค์กันใหม่ ด้วยความที่ตัวคุณทักษิณเองก็ยังอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ ยังต้องรับโทษค่ะ การขยับขับเคลื่อนอะไรอาจจะยังไม่ค่อยสะดวก ล่าสุดเนี่ยรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันแล้วว่า คุณทักษิณเองไม่สามารถจะไปคุมงานลอกท่อนอกเรือนจำได้นะคะ ก็คือไม่เหมือนกับที่คุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้ นั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณทักษิณเองคุณสมบัติเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ คุณทักษิณยังถือเป็นนักโทษชั้นกลาง และยังจำคุกได้ไม่ถึง1ใน3ของโทษที่ได้รับ ก็คือยังไม่ถึง4เดือนจากโทษทั้งหมด1ปีค่ะ แต่ระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะคะ คือจะต้องมีโครงการพิเศษเพื่อสาธารณประโยชน์ของประชาชน ถึงจะสามารถไปทำงานนอกเรือนจำได้ อย่างเช่นเคสของคุณเสกโลโซ คุณเสกโลโซเนี่ยก็คุณสมบัติไม่ครบนะคะ เพราะว่ายังจำคุกได้ไม่ถึง1ใน3 แต่ก็ได้รับสิทธิ์ในการออกไปสอนทักษะการเล่นดนตรีให้กับผู้ต้องขังในต่างจังหวัด โดยมีชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามาร่วมรับฟังด้วย เพื่อเป็นการไปให้กำลังใจชาวบ้านในช่วงที่สถานการณ์สู้รบมีความตึงเครียดอย่างมากก่อนหน้านี้ค่ะ แต่แม้ว่าจะไม่มีนายใหญ่เพื่อไทยก็ยังมีคุณหญิงอ้อคอยให้กำลังใจสสพรรคเพื่อไทยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง น่าสนใจค่ะว่าแถลงนโยบายสัปดาห์หน้าจะใช้กลไกสภาแก้เกมสร้างความได้เปรียบอย่างไร ว่ากันว่าแดงฟาดน้ำเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่ แดงฟาดส้มสิน่าจะเร้าใจมากกว่า ถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ